บางทีผลลัพธ์ที่ใช่ อาจจะไม่ได้มาจากงานที่เราชอบ แต่มันคืองานที่เหมาะกับโจทย์ของผู้คนในยุคนี้ แน่นอนค่ะ ถูกที่ถูกทีม ถูกเวลาและก็ถูกจังหวะ สำคัญที่สุดณวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้กับคำว่าออนไลน์เครื่องมือและเทคโนโลยี อ้อนเป็นคนหนึ่งเลยค่ะที่วันนี้ไม่รู้เรื่องออนไลน์เลย Facebook ก็เปิดไม่เป็น IG ก็เพิ่งมาเล่น เข้าอีเมลตัวเองก็ยังเข้าไม่เป็นเลย แต่ความโชคดีของอ้อนและเพื่อนๆที่อยู่ด้านหลังทั้งหมด คือเราไม่ปิดโอกาสให้กับตัวเองเวลาที่มีโอกาสอะไรใหม่ ๆ ใช่แล้วค่ะ อ้อนจะขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ส่งต่อความสำเร็จ และก็แบ่งปันโอกาสให้กับเพื่อนๆทุกคน ใครก็ตามค่ะในวันนี้ที่อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ อยากเรียนรู้โอกาสใหม่ ๆ และวันนี้อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองอย่างสิ้นเชิง วันนี้อ้อนพร้อม support ค่ะ พร้อมส่งต่อจับมือทำทุกขั้นตอนในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ใช่ไหมคะพวกเรา ใช่ <laughs> ใช่แล้วค่ะ พร้อม support ทุกความฝันไม่ว่าวันนี้คุณจะสู้กับอะไรอยู่ ทักมาพูดคุยกับอ้อนค่ะ อ้อนรอทุกคนอยู่ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ